หรือจะรบกันเล่า ตั้งท่าอยู่นั่นแหละไม่เอาสักที ประเทศไทยก็พร้อมทหารไทยก็พร้อมแล้วนะไอ้ห่าเบื่อดีแต่เห่าอยู่นั่นแหละ นะครับดีแต่เห่า ไม่มีใครเขาก็สั่นอยากจะทำสงครามแล้วครับมันมีแต่ความเจ็บปวด มันมีแต่ความสูญเสีย ผมว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยครับ รัฐบาลไทยครับ ในเมื่อยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็ปิดสนิทไปเลยครับ ปิดสนิทเลยครับ ปิดสนิทเลย ไม่ต้องผ่อนผันแล้วครับไม่ต้องผ่อนผันอะไรแล้วครับปิดเลยครับไม่ต้องข้ามไปมาหาสู่กันแล้วไม่ต้องทำมาค้าขายกันแล้ว นะครับ ปิดไปเลยครับ บ่อนเจ๊งไปเลยนะครับ และคุณคิดหรือว่าไอ้ศักยภาพคุณเนี่ย ที่คุณปล่อยประเทศคุณโทรมมาเนี่ย คุณจะใช้เวลากี่ปีกี่ปี ที่จะพัฒนาระบบไฟฟ้า ให้เพียงพอ คุณไม่ซื้อสินค้าไทยคุณก็โดนเวียดนามโขกราคา เวียดนามเขาจ้องจะกระทืบคุณอยู่เมื่อก่อนคุณเป็นลูกน้องเวียดนามอยู่ นะครับ ตอนนี้ชักมากเรื่อง นะครับ เมื่อก่อนเอากำลังเวียดนามมา ไม่ใช่ว่าฮุนเซนเก่งเป็นเทวดานะมารบชนะเขมรแดงโน่นไปเอาทหารเวียดนามมานะ ไม่รู้ไอ้ตอนรบกันเนี่ยแม่นป่วยตาเสียไปข้างนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาชนะกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาเห็นว่าจะเป็นขี้ข้าเวียดนามได้ดีไงเลยจับเชิดฮุนเซนขึ้นมา ให้มามีอำนาจเป็นริ้วล้อเวียดนาม เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรจะแดก ได้เงินไปก็จากบ่อนการพนันพูดมาสิว่าไม่จริง นะครับ เราไม่ต้องห่วงครับเราไม่ไปขึ้นแล้วครับศาลโลกเนี่ยไม่มีทางใครจะบังคับเราไปขึ้นได้แล้วครับ วันนี้ก็ขอจัดให้ท่าน สมเด็จเดโชฮุนเซน เต็มๆหน่อย นะฮะ มันไม่เข้าท่าโอ้โหผม ไอ้ห่าเราคนแก่เหมือนกัน นะครับ ไอ้ซีรีส์7นะครับไอ้พวกซีรีส์7เนี่ย คุยภาษาคนแม่นไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ไม่อยากจะ ไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่านะ เขาไม่เดือดร้อนครับ เพราะมันร่ำรวยไง ฮุนเซนกับลูกกับครอบครัวมันร่ำรวย แต่คนเดือดร้อนประชาชนชาวกัมพูชาบางคนมันก็เป็นญาติพี่น้องกับคนไทยแถวแนวชายแดนเป็นเครือญาติกันแต่งกันไปได้เป็นผัวเป็นเมียข้ามไปข้ามกันมา ภาษาก็จะใช้เหมือนกันนะครับ ไปเดินขบวนไม่ได้ครับประชาชนชาวกัมพูชาไปเดินขบวนไอ้ฮุนเซนมันบ้า มันตั้งกองกำลังอารักขามาตั้งกี่หมื่นคน นะครับ คนเดียวที่พอจะรับมือฮุนเซนได้คือท่านเตียบัน นะครับแล้วประชาชนก็ถือ หางมาทางท่านข้าง ท่านเตียบันนะครับ ตอนนี้เตียบัน มีลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหมทหารส่วนหนึ่งก็ ขึ้นตรงกับท่านเตียบัน กับลูกท่านเตียบัน แต่ขึ้นตรงจริงๆเลยกับฮุนเซนคือไอ้กองกำลังที่แม่นตั้งเข้ามาและคัดเลือกมาเป็นคอย คุ้มกะลาหัวมัน นะครับ ไม่รู้ ทหารไทยคุยเลยครับเดี๋ยวกูช่วยมึง มึงไปฟาดมันเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงและกูไม่ยึดดินแดนมึงหรอกกูกลับเลย คืบเดียวก็ไม่เอาศอกเดียวก็ไม่เอานะครับ ให้มันนอนไม่หลับมั่ง นะครับ มึงก็เหลือสองคนพ่อลูก เครือญาติมึงที่ตั้งน่ะ นะครับ มันรู้ภาษาไทยอยู่แล้วก็มาอาศัยแผ่นดินไทยซุกหัวอยู่อะทำไมมันจะไม่รู้ภาษาไทยล่ะเราพูดนี่มันก็รู้หมด นะครับ มันก็รู้หมด โอ้ไอ้นี่ก็ถามจังอาร์ตโอรสคือใครครับ ประเทศชาติเขาจะแย่กันอยู่แล้วมึงยังไปถามไอ้ขี้พืชถึกถัง อยู่อีกเลย นะครับ <laughs> โอ้ยเขาพูดกันโน้นถึงไทยกับกัมพูชาจะรบกันอยู่แล้ว ซีรีส์7คืออย่างนี้ลูก พวกอายุ70นะ พวกอายุ70ซีรีส์7เขาเรียกพวกผมเรียกซีรีส์7ใกล้ตายแล้ว ซีรีส์8นี่ก็ แทบจะเดินไม่ไหวแล้วพอขึ้นซีรีส์9นี่แม่น ต้องนั่งรถเข็นไม่นั้นก็นอนอยู่บ้านแล้วนะครับ ซีรีส์7เดี๋ยวท่านงงนะครับ ซีรีส์7ซีรีส์8นะครับฮุนเซนแม่น70กว่าผมก็70เงินมาเนี่ยเขาเรียกว่าซีรีส์7นะครับ ไอ้พวกนี้ <laughs> พวกอายุประมาณเนี้ยมันถึงจะอ่านเกมกันออกไปให้เด็กๆอ่านเกมคนอายุเท่านี้ไม่ออกแล้วครับไม่ออกแล้วครับ สิ่งที่มันกลัวมันจะพูดมา ว่ามันจะทำเพราะมันกลัวเราจะทำ นะครับ เรื่องไม่มีอะไรครับแม่นต้องการให้เปิดด่าน นะครับเปิดด่าน ต้องการให้เปิดด่านให้บ่อนได้เปิดเหมือนเดิม เรามาดีกันนะ ใช้เน็ตใช้ไฟเหมือนเดิมเขาจะได้มีรายได้จากบ่อนการพนันจากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวก เว็บพนันต่างๆอันนี้เป็นรายได้หลักเขา อันนั้นเป็นรายได้หลักเขาอะนะครับ แต่ที่มันมาแย่เราเนี่ย เอาทหารเริ่มมากวนตีนแย่เนี่ยมันไม่ได้คิดจะรบจริงๆหรอกครับ มันมาแย่หน่อยเพื่อให้เกิดประเด็น และเดี๋ยวพอเราพูดคุยกัน ก็ตกลง ถ้าเราไหวไม่ทันทหารไหวไม่ทันก็ตกลงกันไปขึ้นศาลโลกขึ้นศาลโลกก็จะแบ่งพื้นที่ให้เป็นกัมพูชาไปแล้วแม่นแบ่งยาวกันไปถึงในทะเลนู่นนะครับ ไอ้แผนขี้ไก่อย่างนี้ใครก็รู้ทหารเขาก็รู้ นะครับทหารเขาก็รู้ บกเรืออากาศเขารวมตัวกันเหนียวแน่น นะครับ ตำรวจก็ต้องร่วมกับเขาอยู่แล้วเพราะตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยกำลังคนก็หลายหมื่นคน ขึ้นยุทธการกับฝ่ายทหารอยู่แล้ว นะครับ ตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ดูแลความสงบภายในไป ตัวรัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ดูแลความสงบภายในไป เพราะมีกำลังอส.อีกหลายหมื่นคนนะครับ เราต้องช่วยกันแต่ผมปลื้มใจนะคนไทยยังไม่ออกมาด่ากันเลย นะครับยังไม่มาตีลวนไม่ออกมาด่าพวกเรากันเองนะครับ ขอบคุณ น้ำใจคนไทยเวลามีภัยเข้ามาถึงบ้านถึงเมืองต้องอย่างนี้ และเรื่องนี้มันไม่จบหรอก และเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับ เจ้าฟ้าหญิงทรงพระราชทาน เงินเดือน ให้แก่กองทัพภาคที่2เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณ วรี พระราชทานเงินเดือน ท่านองคมนตรี ตัวแทนขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงไปตรวจเยี่ยมกำลังทหารขวัญกำลังใจของทหารนี่เต็มร้อย ใช้คำว่าเต็มร้อยนะครับเต็มร้อย นะครับ เราช่วยกันครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่เอา ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ เอาไป